สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ กับพี่ส้วนนะครับวันนี้นะครับพี่ส้วนจะมา พูดกับน้องๆคุยกับน้องๆนะครับถึงปัญหาที่น้องๆหลายคนนะครับที่เริ่มเล่น Tuba มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับเจอปัญหานี้กันค่อนข้างเยอะนะครับ ปัญหานั้นก็คือเสียงต่ำนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยเสียงมันต่ำจังเลยทำยังไงถึงจะเป่าได้ นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับและน้องๆก็จะสามารถเล่นเสียงต่ำได้นะครับ เครื่องดนตรีประเภท Tuba นะครับเป็นเครื่องดนตรีที่มีขนาดใหญ่นะครับหน้าที่หลักของ Tuba นะครับก็คือเอาไว้เล่นเสียงต่ำนะครับมี น้องๆหลายคนนะครับก็พยายามที่จะเล่นเสียงต่ำนะครับแล้วก็อาจจะไม่สำเร็จนะครับไม่ประสบความสำเร็จในระยะเริ่มแรกนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ เราทำความเข้าใจก่อนนะครับเสียงต่ำนะครับเป็นเสียง พื้นฐานนะครับของ Tuba ที่มีความสำคัญมากนะครับมี ความยากนะครับไม่กี่อย่างนะครับถ้าเราทำถูกต้องก็สามารถเล่นได้นะครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทำไมเราถึงจะต้องเล่นเสียงต่ำนะครับบ่อยๆนะครับพี่ส้วนนะครับ โดยปกตินะครับก็จะซ้อม ทุกช่วงเสียงนะครับแต่จะเน้นในเสียงต่ำก่อนเพราะว่า1นะครับเสียงต่ำน้องๆจะต้องใช้ลมที่เยอะมากปริมาณมากอยู่เป็นประจำนะครับก็จะเกิดความเคยชินนะครับทำให้เสียงในทุก register นะครับของน้องๆนะครับมีเกิดการพัฒนานะครับ2นะครับ ในช่วงเสียงต่ำนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้ speed ลมนะครับที่ค่อนข้างช้านะครับค่อนข้างช้า ทำให้ ลดอาการ force นะครับเมื่อน้องๆชินกับ speed ลมที่ค่อนข้างช้าในช่วงเสียงที่ต่ำนะครับเมื่อไปเล่นช่วงเสียงกลางหรือสูงนะครับทำให้ อาการเกร็งอาการเป่าอัดลมเข้าไปในท่อนะครับก็จะลดน้อยลงนะครับก็จะช่วยให้เสียงเกิดความกังวานเพิ่มขึ้นนะครับ3นะครับ การจัด embouchure นะครับการอ้าปากของน้องๆนะครับเล่นเสียงต่ำจำเป็นที่จะต้องอ้าปากกว้างมากนะครับก็จะทำให้เกิด การ relax จำนวนของ sound box นะครับค่อนข้าง ใหญ่นะครับทำให้เสียง Tuba นะครับของน้องๆอ้วนกลมนะครับเมื่อน้องๆเซตช่องปากที่ใหญ่นะครับในช่วง เสียงต่ำนะครับเมื่อน้องๆเล่นเสียงกลางหรือสูงถ้ามีช่องปากที่ใหญ่นะครับ sound box ก็ยังใหญ่ค้างอยู่ไม่เล็กลงมามากเกินนะครับทำให้เกิดความก้องกังวานเช่นเดียวกันนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าวิธีการ set up นะครับวิธีการ set up การซ้อมเสียงต่ำทำอย่างไรนะครับเริ่มต้นนะครับเหมือนกับการซ้อมทุกอย่างนะครับในเครื่อง brass เราจะมีเราเรียกว่า tradition practicing นะครับก็คือ sing buzz play นะครับ ขั้นที่ 1 ให้น้องๆลองร้องดูก่อนนะครับลองกำหนด ขนาดของช่องปากที่น้องๆคิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการเล่นเสียงต่ำนะครับโดยให้ร้องเป็นเสียง R อย่างนี้นะ R นะครับน้องๆคิดว่า ช่องปากขนาดเนี้ยมันโอเคแล้วสำหรับเสียงต่ำนะครับต่อไปนะครับก็ลอง ใช้ mouthpiece ร่วมด้วยนะครับลองดูนะ นะครับ ในการเป่า เสียงต่ำนะครับเนื่องจากเครื่องดนตรีประเภทเครื่อง brass นะครับสร้างเสียงด้วยแรงต้านนะครับเราเรียกว่า standing wave ที่หมุนวนไปวนมาอยู่ในเครื่องนะครับดังนั้นนะครับ mouthpiece นะครับ shank หรือตูด mouthpiece เนี่ยมันจะมีขนาดสั้นนะครับมันไม่สามารถสร้างแรงต้านได้เพียงพอนะครับน้องก็สามารถอุดไว้ครึ่งหนึ่งนะครับอุด ตูด mouthpiece ไว้ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ลองเป่าเสียงต่ำดูโดยกำหนดให้ ช่องปากมีขนาดเท่ากับที่น้องๆตั้งไว้เมื่อกี้เนาะอย่างนี้นะ นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับถ้าเกิดว่าน้องๆไม่ได้อ้าปากเสียงมันจะไม่สามารถออกได้นะครับมันก็จะเกิดลักษณะนี้แทนเนาะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดู ต่างไหมฮะนะครับแบบหลังมันจะไม่มีความกังวานนะครับเนื่องจาก sound box มันไม่เต็ม box แล้วก็ ความกว้างของ sound box ชั้นในคือในช่องปากน้องๆไม่เพียงพอนะครับอันนี้คือการ set up ช่องปากนะครับช่องปากสำหรับการ ซ้อมเสียงต่ำนะครับหรือ อีก option หนึ่งนะครับน้องๆสามารถหาทิชชู่นะครับใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ โดยการหรือไม่ก็ใช้นิ้วปิดไว้ให้สนิทแบบนี้นะครับแล้วก็เป่าให้ speed ลมมันช้าแล้วก็ลมมันออกทางแก้มนะครับเดี๋ยวพี่ส้นทำให้ดูนะแบบนี้จะค่อนข้าง advance นิดหนึ่งแต่ถ้าน้องๆไปซ้อมทุกวันน่าจะได้นะฮะแบบนี้นะ อย่างนี้ครับถ้าเกิดน้องๆเป่าแรงเกินไปนะครับเป่าแรงเกินไปมันจะไม่มีเสียงมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะไม่มีเสียงเลยนะครับก็ ฝึกได้2อย่างในเวลาเดียวกันนะครับคือการสร้างช่องปากแล้วก็การ set speed ของลมนะครับหากน้องๆนะครับมีปัญหาหรือข้อคำถามสงสัยนะครับก็ให้น้องๆกดไลค์กดแชร์เพจ ไทยยูทวินนะครับก็พี่ๆทุกคนนะครับก็จะไปช่วยกันตอบคำถามน้องๆในนั้นนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ